มาครับพี่น้อง โดนก็ให้แล้วนะทีมงานไอ้เสมโดนก็ให้แล้วครับพี่น้องนะไปซื้อรถมาครับบริเบิ้งครับพี่น้องนะรถหัวอีกคันหนึ่งโตอีกคันหนึ่งนะตัดต่อมาครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ้งเลยนะรถตัดต่อครับนี่หาก็ซื้อซื้อมาเบิ้งรถบละเอียดที่จะไหนบ่นะไปเอามาได้ยังไงหัวอีกคันหนึ่งตัวอีกคันหนึ่งครับพี่น้องนะมาจากอูดังชลบุรีหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวพาไปเบิ้งกันเลยครับพี่น้องนะรีโวครับพี่น้องนะเอาเบิ้งเลยนะดากะรีโวคันหัวกันอีกคันหนึ่งนะหัวเอาเอาอย่างมาใส่บูพี่น้องนะเบิ้งหัวมันนะเอาฟอร์จูเนอร์มาใส่นะหัวเป็นฟอร์จูนนะเลือกอันนี้หัวเป็นฟอร์จูนตัวเป็นรีโวนะเอาไปผ่อนห้าพันปีแรกนะตัดต่อมาตัดต่อบ่ <laughs> ตัดต่อบ่อ่าตัดต่อมาตัดต่อหัวมาพี่น้องแปลงหน้าแปลงไฟมานะรีโวสองพันสิบหกเบิ่งเบิ่งข้างในอะไรยังบ่ครบเลยพี่น้องนะเพราะว่านะเอาไปจอดอูดังมาแล้วก็ <laughs> อะไรเขาถอดขายหมดแล้วนะ <laughs> คือนะก็คือผู้ใดซื้อไปเอาสภาพนี้เลยเอาไปเฮ็ดเองนะ
ขายราคาทุน
ผู้ใดมาคือได้เบาะข้างเดียวหัวเกียร์ก็บ่มีนะนี่อันนี้ก็ฮื้อเต็มเลยนี่อูอูไหนนะครับมาจากอูไหนไม่รู้เนี่ย <laughs> อูที่เขาออกข่าวหรือเปล่านะข้ามลบป้ายพร้อมนะโอ้โหเบาะได้ข้างเดียวติดเครื่องเสียงไว้ด้วยนะ
ตามสภาพ
<laughs> เอาได้สภาพนี้นะตัดต่อมาเพราะว่ารถมันยังทำไม่เสร็จว่ารถตัดต่อมาเอ่อดากเป็นรีโวหัวเป็นฟอร์จูน
นาเป็นมิวเอ็ก
โอ้ยหัวท้องแข็งเว้ยอ้าวรีโวสองพันสิบหกครับรถหักกันมาใหม่บักม่วงซิ่งหัวฟอร์จูเนอร์อ่าผู้ใดจะจองโทรเข้ามาอีกถือรุ่นนะสูนะอ่าตัดต่อมาเรียบร้อยครับอ่าข้างนอกข้างในไม่ต้องตกใจพุ่นตากแดดเดี๋ยวพุ่นสูนะพุ่นทิ้งมาล่างๆแล้วก็ตากแดดเดี๋ยวพุ่นเดี๋ยวเอาล้อมันแห้งกันเดี๋ยวมาใส่นะโมเมนต์ว่าอะไรไม่ครบมาจากอูดังนะ <laughs> คนละคันกันนะพี่น้องคนที่ออกข่าวคนละคันนะเอาแปลงหน้าเป็นฟอร์จูนนะไอ้ม่วงซิ่งพุ่นเอาลุงอะไรนะมันเหือหลายเด้อสูเวลาใส่มันสิครบบ่เนี่ยน็อตมันสิครบบ่นี่ <laughs> ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปแล้วก็ใส่กล้องไปน็อตอะไรก็ใส่ไปว่าเออลูกค้านี่ประกอบแล้วน็อตมันเหลือนะ <laughs> น็อตมันเหลือเพียบเลย
เอาไปใส่เองเนาะ
<laughs> ลูกค้าไปใส่เองหยอกหยอกโอ้ยช่างกูลื้อมันก็ประกอบได้เออไม่ใช่เลย
เออ
ลื้อมาประกอบไม่ไม่ใช่ลื้อมาเอ้ยน็อตทำไมเหลือเต็มเลยเหลือเป็นกล่องใหญ่เลย
ประกอบได้
เออจังสั้นก็สร้างก็ไปไปไป <laughs> มึงไปบางอื่น
ประกอบได้แต่ว่าไม่เหมือนเดิม
พอประกอบมาไอ้น็อตขึ้นเหลือกล้องเนี่ยโมเมนโมเมนพี่น้องช่างไอ้ฝีมือไม่ต้องห่วงอันนี้ติดตู้เครื่องเสียงอันนี้เดี๋ยวประกอบให้เอาวางไว้นี่ก่อนนะเวลาเขาเบิ้งรถจนมือสองพี่น้องบ่ได้เอาตลกบ่ได้เอาขำนะตลกด้วยขำด้วยแล้วก็ต้องดูด้วยว่าเออนะไอเสมเราให้ความรู้อย่างแน่เวลาเขาเบิ้งรถแบบว่าที่แบบลื้อมาเนี่ยเขาจะได้สบายใจว่าเออรถไม่มีการตัดต่อมานะรถมันไม่มีการคว่ำมานะเวลาเขาเบิ้งเขาเบิ้งไหนครับเห็นบ่เออฮือไปเนี่ยพาเนี่ยเห็นบ่พอดีเลยมึงฮือออกกูก็ดึงให้เบิ้งเลยเห็นบ่เออน่ะฉีฝุ่นดีดเข้าตา <laughs> เห็นบ่ดึงเห็นไหมพื้นมันก็ยังเดิมรถเดิมที่มันเป็นสีบอลเขาก็เบิ้งง่ายๆสีบอลหรือสียังเนี่ยนะเออโมเมนต์ว่าดึงขึ้นมาปุ๊บแดงจึงคืงอยู่เอออย่างแดงบนเม้นเด้อพี่น้อง <laughs> แดงจึงคืงนะมันขี่สนิมหรือว่ามันผุหรือว่าอะไรก็ห้ามซื้อนะเขาเรียกว่ารถที่ผุรถที่วิ่งน้ำเค็มมาห้ามซื้อนะเวลาเขาเบิ้งรถอยู่มือสองเวลาไอ้เสมเวลาไอ้เสมเอารถเข้ามาเวลาที่ไอ้เสมมาทำความสะอาดไอ้เสมก็ต้องลื้ออ่าลื้อพรมลื้อพรมหมายความว่าอย่างครับก็ดึงต้องดึงมันออกมาเห็นมาดึงมันออกมาดึงยังไงเห็นไหมให้สร้างเขาเบิ้งว่าเออรถคันนี้ไม่มีการตัดต่อรถคันนี้ไม่มีจมน้ำมาไม่มีสนิมนะเออบ่แม่นว่ารถสนิมแดงจึงคือก็ยังไปส่งลูกค้าอยู่นะพี่น้องก็จะสบายใจว่านะคนขายมันก็สบายใจว่าเออรถมันสวยนะพื้นมันสวยโมเมนต์เอารถผุสนิมแดงจึงครึ่งไม่ขายมึงผ่อนในปีเดียวก็เป็นเศษเหล็กซะแล้ว <laughs> รถราคาสี่ซ่าห้าแสนนี่มันผ่อนเศษเหล็กเรือเลยวะเนี่ยเอาอีก <laughs> นะเงินทองมันหายากมันหาบาทสิบบาทได้ซื้อผิดแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้พี่น้องสี่ซ่าห้าแสนมาได้เออซื้อที่เราต้องซื้อให้มักซื้อให้ชอบซื้อไปก็ต้องมีกำลังใจในการผ่อนนะเห็นบ่นะพอจูดสตาร์ทฟังอยู่แบตหมดพางนี่พอมันใส่ไฟหลายแบตมันเลยเบิดพอมันมีเครื่องเสียงด้วยตามไปด้วยเพื่อมันติดอ่ะอึกอักอึกอัก <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้อันนี้เรื่องของเครื่องตัวนี้แปลงนาเป็น ฟอร์จูนเนอร์ ครับไอ้ม่วงซิ่งนะพี่น้องไม่ต้องมาตกใจเด้อพี่น้องมันก็แค่แปลงแค่ไฟบ่แม่นว่าเออไอ้เว้าหยอกซื้อมาตัดหัวไอ้คันนึงมาใส่ผมก็ตกใจ <laughs> โอ้ยหัวเจ็บท้องเลยอาฝาคาร์บอนหุ่นขี้นกมาเลยจอดสามมือเลยเนี่ยขี้นกเนี่ยนะแบตเตอรี่หมดเดี๋ยวใส่ให้เครื่องใส่ในพวกนี้เดิมครับก็มีข้างในเห็ดสีชมพูอมมุกแล้วก็พวกทอนี่สวยงามเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวไอ้สตาร์ทเลยเพิ่งมึงจองไอ้ท่านกันแล้วกันแค่นั้นแหละบอกไอ้ก่อนจองไอ้ท่านเดี๋ยวไอ้ก็ยากกันอีกนะมึงไปร้อยกูประกอบเสร็จแล้วรีวิวตอนท้ายดูสวยบ่ท่านอีกไปแล้วเหรอไอ้เอาไปแล้วบ่ไอ้คอยว่าเสียเอาอยู่ได้หน้าฟอจูนั่นไปแล้วบ่ไอ้นั่นก็เอาเป็นท่านนั่นเวลาบ่ให้จองก็บ่จองที่เพราะเวลาโอ้ขายไปแล้วครับนั่นไงบ่ให้ล็อกบ่ให้ล็อกนั่นน่ะ ว่าสิเอาอยู่กับว่าสิเอาว่าสิเอาว่าสิเอาก็บ่เอาจักเทียเป็นจังซั่นแหละพี่น้องนะเอ้าฟรีดาวน์ปีแรกเอาไปดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบสองเดือน ชุดแต่งก็เป็นแสนแล้วพี่น้องแปลงนาฟอร์จูนนี่นะชุดสีด้วยชุดสีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านะสีม่วงไม่มีริ้วรอยนะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คันนี้ของแต่งร่วมแสนฟรีดาวน์ปีแรกเอาพันห้าพันหลังนั้นพันแปดพันบาทตลอดสัญญาเอ้าจองแล้วโสว้าวหลายแล้วเจ็บคอช้าไปไวรุ่นออกแล้วศูนย์บาท บัตรใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยเก้า